สมุดพกสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบมีของแถมแล้วก็ไม่มีของแถมอันนี้นัดกดมาแล้วนะคะ แบบที่มีของแถมเขาจะแถมเป็นที่คั่นหนังสือน้องหมานะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์น้องหมามาให้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีของแถมก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของ The Pet Diary นะคะสำหรับนัดนัดว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดี แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์ ใช้ได้ตั้งแต่แบบน้องเกิดจนน้องไป daycare หรือแม้กระทั่งน้องต้องรับวัคซีนต้องย้ายบ้านที่จะต้องไปอยู่กับคนอื่น หรือแม้กระทั่งวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งต่อในเรื่องของ detail ต่างๆของน้อง ไม่ว่าจะเป็นเพศนะคะ เลขชิป ประวัติการทำหมัน ประวัติการรับวัคซีน เขาชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร หรือแม้กระทั่งว่าเขาตื่นกี่โมงนอนกี่โมง โรงพยาบาลที่ประจำของเขา คุณหมอประจำของเขานะคะ ก็อยากให้คนที่เป็น pawrent นะคะ หรือว่าคนที่รักสัตว์เลี้ยงหรือมีสัตว์เลี้ยงลองพิจารณาเล่มนี้ดูนะคะ คือมีประโยชน์มากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ราคาไม่ถึงสามแบงค์แดงมีทอนนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจลองกดไปดูที่ตะกร้าเหลืองสายล่างก่อนได้เลย จะเลือกแบบมีของแถมหรือว่าไม่มีของแถมก็ได้นะคะ